เศษ 91 ส่วน 2567 มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยน ภาคพิเศษ Sword Oratoria เล่ม 12 rank A บวกตัวตนของเอนิวโอถูกเปิดเผยการบุกโจมตีปราสาทมารจึงเริ่มต้นขึ้นด้วยโลกิ ดิอันเคสเฮอร์เมส ฮีเฟสตัสและพิคเนตแฟมิเลียศึกตัดสินที่มีโอราริโอและชะตาของมวลมนุษยชาติเป็นเดิมพัน แต่ตัวตนของเอนิวโอกลับเป็นผู้ที่คาดไม่ถึง เล่มนี้ถือว่าเป็นการจบบทที่ลากยาวตั้งแต่เล่มแรก ถึงการต่อสู้ของพวกนางเอกกับศัตรูที่ต้องการทำลายเมือง แต่พอเปิดเผยตัวตนของบอสที่บงการอยู่เบื้องหลังกลับเป็นบุคคลที่คาดไม่ถึง ทำให้เมื่อรู้ความจริงถึงกับประหลาดใจและอยากทราบถึงคำอธิบายที่ผู้เขียนได้วางเอาไว้ พอเฉลยแล้วจึงทำให้เข้าใจและยอมรับได้ถึงสิ่งที่ปูไว้ทั้งหลาย ต้องบอกว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่มีความสุดยอดจริงๆ แม้จะมีฉากเศร้าๆสะเทือนอารมณ์ก็ตาม มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังการบุกคนอตซอสเส้นทางเขาวงกตที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่จบลงด้วยการสูญเสียไดโอไนซัส เทพแห่งการกลั่นไวน์และไดโอไนซัสแฟมิเลียทั้งหมดตลอดจน คนอสซอสยังมีเนื้อเยื่อสีเขียวมากมาย จนกลายเป็นปราสาทมารกัดกินผู้คนทำให้ทุกคนในโลกิ เทพแห่งความซุกซน แฟมิเลียต่างสิ้นหวังเบด แวร์วูฟ นักผจญภัยเลเวล 6 กับไม่สบอารมณ์ได้ปลอบทุกคนว่า พวกฟิน หัวหน้ากลุ่มโลกิแฟมิเลีย นักผจญภัยเลเวล 6 ได้เริ่มเคลื่อนไหวแทนพวกนายที่นั่งอมทุกข์แล้ว อาย นางเอก องค์หญิงดาบ นักผจญภัยเลเวล 6 ได้มาดูลาฟิยา เอลจอมเวทที่บูชาอาย ที่หัวใจแตกสลายจากการตายของฟิลวิส หัวหน้าของไดโอไนซัสแฟมิเลีย แต่คำพูดของเธอหรือเพื่อนๆกับไม่สามารถส่งไปถึงลาฟิยาได้ ฟินได้หาข้อมูลของภาพมังกรนิดฮอกกับหญิงสาวทั้ง 6 คนที่ลาฟิยาวาดไว้ตอนที่พบธานาทอส เทพแห่งความตาย ผู้นำอีวิรุส เพื่อหาจุดประสงค์ของเอนิวโอ ผู้ทำลายล้าง โดยมีนักผจญภัยบางส่วนได้รับคำสั่งจากเกียให้บุกเข้าไปในปราสาทมาร เพื่อจัดการกับเนื้อเยื่อสีเขียวที่เริ่มหมดสภาพลง โลกิที่เดาถึงตัวตนที่แท้จริงของเอนิวโอ จึงได้พาโซมะ เทพแห่งเหล้า ไปหาเฮอร์เมส เทพแห่งการสื่อสาร พอบอกถึงการคาดเดาของเธอให้เฮอร์เมสทราบว่า เอนิวโออาจเกี่ยวข้องกับดีมีเทอร์ เทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์ เฮอร์เมสจึงรับผิดชอบไปสืบต่อทีโอเน่ เด็กสาวอเมซอนคนที่ใช้ดาบคู่ นักผจญภัยเลเวล 6 ได้มาขอบคุณเร ไซเรน เซนอส ที่ซ่อนตัวอยู่ที่คฤหาสน์โพลเพลที่มั่นของโลกิแฟมิเลีย หลังจากช่วยชีวิตฟินที่เธอรักไว้ แต่ทีโอเน่กับสั่งห้ามเรหลงรักฟินเด็ดขาด ซึ่งเรก็บอกว่าคนที่เธอชอบคือเบล พระเอก นักผจญภัยเลเวล 4 ส่วนอลิเซีย แฟรี่ฟอส ก็ขอให้เรช่วยร่วมต่อสู้ด้วย ซึ่งเรก็ตกลงเพราะเธออยากบินใต้ท้องฟ้าสีคราม การร่วมมือกับมนุษย์คือความฝันของพวกเซนอส มอนสเตอร์ที่มีสติปัญญา อย่างพวกเธอพวกไอทีโอนา เด็กสาวอเมซอนคนน้องใช้ดาบใหญ่แฝด นักผจญภัยเลเวล 6 และทีโอเน่ได้รับคำสั่งไปหาข้อมูลมังกรนิดฮอกที่ถือว่าเป็นภัยพิบัติแรกก่อน3 quest ใหญ่ที่ไม่มีใครรู้รายละเอียด แต่ในห้องสมุดของพวกโนมกลับไม่มีรายละเอียดบันทึกไว้ พอไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มพวกอายจึงตัดสินใจไปหาข้อมูลที่กิลแทน แต่ระหว่างทางพวกอายได้พบเบล ทีโอนาจึงถามไปว่ารู้จักตำนานมังกรนิดฮอกหรือไม่ เบลจึงตอบว่ามังกรนิดฮอกถูกภูตทั้งหกรวมพลังใช้เวทสังหารไป ทำให้ฟินรู้ถึงแผนของเอนิวโอที่ต้องการใช้เวทโบราณในการทำลายเมืองโอราริโอด้วยเดมิสปิริตภูตเทียม ทั้งหกตนที่อยู่ในปราสาทมาร ฟินจึงไปห้องของยูเรนัส เทพผู้สร้างกิลปรึกษากับพวกดีอันเคสเฮอร์เมส ฮีเฟสตัส และพิคเนตแฟมิเลียเพื่อเตรียมรับมือโลกิที่เห็นลาฟิยาที่หัวใจแตกสลายจึงได้กระซิบบางอย่างกับเธอ ทำให้ลาฟิยายืนหยัดขึ้นมาได้อีกครั้ง แต่อายกับกลัวลาฟิยาจะตกอยู่ในความแค้นเหมือนกับที่เธอเคยเป็นก่อนโลกิจะทำการอัพเลเวลให้กับลาฟิยาขึ้นเป็นเลเวล 4 การบุกโจมตีเดมิสปิริตทั้ง 6 ตน โดยทัพแรกนำโดยฟินทัพที่ 2 นำโดยริเวเลีย ไฮเอล นักผจญภัยเลเวล 6 ที่มีไอร่วมด้วยทัพที่ 3 นำโดยกาเรต ดวาฟ นักผจญภัยเลเวล 6ทัพที่ 4 นำโดยทีโอนากับทีโอเน่ทัพที่ 5 นำโดยเบดกับลาฟิยาโดยพวกซึบากิ หัวหน้าฮีเฟสตัสแฟมิเลีย ร่วมทัพที่ 3 ส่วนคนของพิคเนตกระจายไปทัพที่ 2 กับ 3 อามิต ฮีลเลอร์ที่เก่งที่สุดในโอราริโอ จากดีอันเคสแฟมิเลียร่วมทัพที่ 4 ก่อนสักติ หัวหน้าพิคเนตแฟมิเลียจะสงสัยถึงเดมิสปิริตตนที่ 6 ที่ฟินไม่ได้สั่งให้ใครโจมตีจึงถามออกไป ฟินจึงตอบว่าให้พวกเซนอส รับผิดชอบ ส่วนเฮอร์เมสแฟมิเลียรับผิดชอบหน้าที่ไปตรวจสอบดิมีเทอร์แฟมิเลีย พอประชุมเสร็จฟินจึงตัดสินใจไปยังเฟรย่า เทพธิดาแห่งความรักและความงาม แฟมิเลียแอสฟี่ เมอร์คิวรี หัวหน้าเฮอร์เมสแฟมิเลีย ได้นำคนในแฟมิเลียบุกโจมตีที่มั่นในเมืองของดิมีเทอร์แฟมิเลีย กับพบเพียงความว่างเปล่าไร้ผู้คนนอกจากกลิ่นคาวเลือดที่ทิ้งข้อความว่า โอราริโอจงสูญสิ้นฉันจะเปิดทางสู่นรกเอง ทุกทัพสามารถบุกฝ่า dungeon ที่ยิงเวทต่างๆมาได้ด้วยผ้าคลุมกันเวทที่พวกซึบากิสร้าง จนเข้าไปถึงเดมิสปิริตได้แต่กลับต้องพบเดมิสปิริตที่เป็นต้นไม้ขนาดยักษ์และมีใบหน้าสามใบอยู่ที่กลางลำต้น ซึ่งสามารถใช้เวทโจมตีกลับมาได้ ทั้งพื้นที่รอบๆ dungeon ก็ยิงเวทโจมตีมาราวกับล่อทุกคนเข้าสู่กับดักทำให้ทุกทัพพบกับความยากลำบากอายได้แยกออกไปรับมือกับเรวิส หัวหน้ากลุ่มอีวิรุสที่เป็น creature ซึ่งเป็นศึกตัดสินระหว่างพวกเธอทั้งสอง โดยอายที่มองเรวิสเป็นสัตว์ประหลาดกับต่อสู้ได้อย่างสุดกำลังด้วยสายลมสีดำที่อาบยังร่างของเธอด้วยความแค้นจาก skill Avenger องค์หญิงชำระแค้น จนทั้งสองล่วงลงจากชั้น 10 ลงไปชั้น 12 เรวิสที่รับมือไม่ได้จึงได้เพิ่มพลังด้วยการดูดกลืนเนื้อเยื่อสีเขียวกลายเป็นเกราะสีแดงก่อนจะเข้าต่อสู้อีกครั้ง ส่วนทัพที่ 5 กับเจอ creature สวมหน้ากากใช้กับดักแยกทัพออกเป็นสองส่วน ทำให้พวกเบดกับลาฟิยาตกไปยังชั้นล่าง ฟินจึงสั่งให้อานากิตี้ หัวหน้าหน่วย นักผจญภัยเลเวล 4 นำทัพมุ่งหน้าต่อไปโลกิได้อาศัยเรพาบินเข้าไปใน dungeon ก่อนโลกิจะเดินไปตามทางแยกที่ไดโอไนซัสเดินไปจนพบเอนิวโอรออยู่ เฮอร์เมสได้นำคนในแฟมิเลียบุกไปที่มั่นที่อยู่นอกเมืองของดิมีเทอร์แฟมิเลีย พบถึงดิมีเทอร์อยู่เพียงคนเดียว เธอยอมรับว่า เธอคือเอนิวโอ แต่เฮอร์เมสปฏิเสธเพราะเดาได้ว่า ตัวจริงของเอนิวโอคือใคร ทำให้ดิมีเทอร์ยอมรับว่าที่เธอยอมรับว่าเป็นเอนิวโอ เพราะเด็กๆในแฟมิเลียของเธอโดนจับเป็นตัวประกัน โลกิที่เผชิญหน้ากับเอนิวโอจึงได้เปิดเผยตัวตนของอีกฝ่ายคือไดโอไนซัสที่น่าจะกลับสู่สวงสวรรค์ไปแล้ว ส่วนเทพที่กลับสู่สวรรค์ไปในการบุกโจมตีครั้งก่อน แท้จริงคือเทพชราเพเนีย เทพขอทานที่โดนเหล้าเทพทำให้เมาแล้วจับตัวมา ส่วนเหล่าเด็กๆในไดโอไนซัสแฟมิเลียก็ถูกทำให้เมาแล้วให้เปลี่ยนเข้าสังกัดเพเนียแทน เมื่อเพเนียตายทุกคนจึงสูญเสีย status ไป ลาฟียาที่เผชิญหน้ากับ creature สวมหน้ากากได้เปิดเผยตัวจริงของอีกฝ่ายคือฟิลวิสที่ตายไปจากคำบอกเล่าของโลกิ ส่วนที่ทุกคนเห็นเธอตายเพราะเธอมีเวทเอนเซล แบ่งร่าง ก่อนที่ฟิลวิสบอกว่า จริงๆ แล้วเธอไม่ได้เป็นผู้รอดชีวิตจากการโจมตีที่ชั้น 27 แต่เธอได้ตายและกลายเป็น creature ต่างหาก ฟิลวิสที่หลงใหลลาฟียาจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อการไม่ให้เธอเข้ามาในดันเจี้ยน แม้จะแกล้งตาย เพื่อให้ลาฟียาหัวใจสลายก็ตามก่อนอีกร่างของฟิลวิสที่มีนามว่า เอ็นที่เป็นด้านชั่วร้าย จะปรากฏตัวมารวมร่างทำให้ความแข็งแกร่งของฟิลวิสเหนือกว่าเบดฟิลวิสสามารถจัดการกับเบดและทุกคนได้อย่างง่ายดายไดโอไนซัสถามโลกิรู้ได้ยังไงว่า เขาคือเอนิโอ โลกิจึงตอบว่า ทราบมาจากเฮสเทีย เทพธิดาแห่งเตาไฟ ที่บอกว่า ไดโอไนซัสน่ากลัว จึงเดาได้ไดโอไนซัสที่ไม่พอใจเฮสเทียที่มาขวางเขาอีกเหมือนตอนที่อยู่บนสวรรค์ ก่อนหัวเราะออกมาที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เพราะพวกโลกิไม่สามารถหยุดยั้งแผนของเขาได้ แต่ฟินได้บอกให้ทัพสนับสนุนบุกปราสาทมารได้แล้ว ฟินที่ได้ไปก้มหัวขอร้องเฟรย่าทำให้เฟรย่ายอมรับในความกล้าหาญของเขา เธอจึงสั่งให้คนในแฟมิเลียบุกโจมตี โดยอันเลน ล้อรถศึกของเทพธิดา นักผจญภัยเลเวล 6 รองหัวหน้าเฟรย่าแฟมิเลีย ไปช่วยทัพแรกเฮดิน ไม้เท้าเวทแห่งเอลขาว นักผจญภัยเลเวล 6 กับเฮกนี่ ดาบเวทแห่งภูตดำ นักผจญภัยเลเวล 6 ไปช่วยทัพที่สองพี่น้องกันลิเวอร์ทั้งสี่ นักผจญภัยเลเวล 5 ไปช่วยทัพที่ 3 กาลีแฟมิเลียที่เป็นพวกอเมซอนไปช่วยทัพที่ 4 ส่วนออตตา นักผจญภัยเลเวล 7 ไปช่วยทัพที่ 5 ส่วนพวกเซนอสที่เป็นทัพที่ 6 เฟล จอมเวทของเทพยูเรนัส ได้ตามอัสทาเรียส มิโนทอร์สีดำ กลับมาช่วยรอยแมน หัวหน้ากิลได้ประสานงานให้เหล่านักผจญภัยต่างๆ ปกป้องเมืองที่มีต้นไม้กินคนบุกโจมตี ทั้งส่งคนไปขอความช่วยเหลือจากร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ด้วย ส่วนพวกเฮสเทียแฟมิเลียที่มีเบล ริริรุก้า supporter นักผจญภัยเลเวล 2 เวล ช่างตีดาบ นักผจญภัยเลเวล 2 มิโคโตะ นินจา นักผจญภัยเลเวล 2 และฮารุฮิเมะ ฮารุมจิ้งจอกสาว นักผจญภัยเลเวล 1 ได้ตามมาสมทบเป็นกลุ่มสุดท้ายริริรุก้าที่เห็นฟินที่ต้องบัญชาการถึง 5 ทัพ จึงขอรับผิดชอบ 2 ทัพฟินจึงส่งทัพที่ 2 กับ 3 ที่มีริเวเลียกับกาเรตไปให้ ริริรุก้าจึงใช้เวซินดาเอราแปลงเป็นฟินแล้วบัญชาการรบแทน ซึ่งทำให้ทุกคนคิดว่าฟินเป็นผู้สั่งการ ส่วนริเวเลียกับกาเรตที่เดาได้จึงช่วยสนับสนุน ริริรุก้าได้สั่งฮารุฮิเมะใช้เวท boost เพิ่มเลเวลให้เวลกับมิโคโตะ แล้วให้เวลไปช่วยทัพที่สองเขาใช้เวทวิลโอวิททำลายเวทมนต์โจมตีทำให้เวทของเดมิสปิริตระเบิดเปิดโอกาสให้พวกริเวเลียโจมตีได้ ส่วนมิโคโตะไปช่วยทัพที่สามใช้ฟุสึโนมิทามะ เวทแรงโน้มถ่วงทำให้เวทที่เดมิสปิริตยิงมาโดนดูดลงพื้น จนพวกกาเรตเข้าไปจัดการเดมิสปิริตได้ ส่วนออตต้ากับอัสทาเรียสก็จัดการกับเดมิสปิริตได้อย่างง่ายดาย ด้านเบลได้ไปจัดการสัตว์ประหลาดช่วยพวกราอู หัวหน้าหน่วย นักผจญภัยเลเวล 4 ที่ไปช่วยเหลือพวกดิมีเทอร์แฟมิเลียที่โดนจับเป็นตัวประกัน แต่ไดโอไนซัสกลับเปิดเผยยังแผนลับที่วางไว้ โดยใช้เดมิสปิริตทั้ง 6 ปลุกมังกรนิดฮอกขึ้นมาจุดประสงค์ที่แท้จริงของไดโอไนซัสไม่ใช่การทำลายโอราริโอ แต่เป็นการทำลายแฟมิเลียระดับสูงอย่างโลกิ เฟรย่า เฮอร์เมส ฮีเฟสตัส และพิคาเน่ต่างหากเมื่อนักผจญภัยตายหมด โลกในยุคแห่งเทพจะจบสิ้นเข้าสู่ออจี งานเลี้ยงบ้าคลั่ง ที่เขาต้องการพร้อมทั้งพวกเดมิสปิริตที่ยังไม่ยอมตายได้แผ่ไอสีดำออกมาพร้อมทั้งรักษาตนเอง ไอชา นักผจญภัยเลเวล 4 อดีตสมาชิกอิทธาแฟมิเลีย ที่นำพวกอเมซอนเนสเข้าไปช่วยเหลือพวกเบดโดยมีริว วายุโหม นักผจญภัยเลเวล 4 สาวเสิร์ฟร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ และแอสฟี่ที่ตามมาด้วยฮารุฮิเมะได้ใช้เวท boost เพิ่มเลเวลให้ริว ไอชา แอสฟี่และลาฟิยาเข้าต่อสู้กับฟิลวิสแทนเบดที่บาดเจ็บ เฟลได้แยกออกไประเบิดทำลายวงจรเวทหลายจุดที่เชื่อมต่อเดมิสปิริตทั้ง 6 และมังกรนิดฮอกเข้าด้วยกัน ทำให้พวกมันต่างต้องแบ่งพลังเวทที่รักษาตนเองมาฟื้นฟูวงจรเวท ฟินที่เห็นถึงหมากที่อยู่เหนือการควบคุมของเหล่าเทพจากการวางแผนของไดโอไนซัสที่วางแผนมายาวนานถึง 16 ปี ถึงนักผจญภัยที่เพิ่งเข้ามาเมื่อครึ่งปีก่อน ฟินจึงสั่งการไปยังเรทันทีท่ามกลางทุกคนที่หมดหวังแล้วรู้สึกถึงความพ่ายแพ้กับได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นก้องกังวานไปทั่ว ก่อนเบลที่เรพาบินมาจะทิ้งตัวลงจากด้านบนใช้อาโกนอตที่ชาร์จสี่ นาทีใส่ดาบยาวแล้วฟันโจมตีมังกรนิดฮอกจนแหลกสลายไป แล้วทุกทัพจึงจัดการเดมิสปิริตทั้งหมดไปได้ไอที่ต่อสู้กับเรวิสค่อยๆถูกความมืดในจิตใจกลืนกินไปโดยไม่สนใจอะไรโจมตีอย่างสุดแรง โดยไม่สนใจแม้ดาบดูรันดาดาบเรเบียหรือร่างกายเธอจะเสียหายก็ตามก่อนจะได้ยินเสียงระฆังปลุกสติขึ้นมาทำให้ skill องค์หญิงชำระแค้นสงบลงเธอใช้เทมเพส สายลมสีขาวปกคลุมร่างแล้วพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วโจมตีทำลายแกนตรงหัวใจเรวิสจนร่างเรวิสแหลกสลายแม้ไอจะได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ก็ตามจากการโจมตีสวนกลับของเรวิสโลกาเด็กสาวอเมซอนอดีตสมาชิกอิทธาแฟมิเลียที่เห็นเบสสลบได้รับบาดเจ็บจึงส่งเสียงพยายามปลุกเบสให้ฟื้นขึ้นมาเธอต่อว่าเขาที่อ่อนแอ จนเบสที่ฟื้นขึ้นมาส่งเสียงด้วยความรำคาญฮารุฮิเมะจึงใช้เวท boost เพิ่มเลเวลใส่เบสให้เข้าต่อสู้อีกครั้งพวกไอชาริวแอสฟี่พยายามต่อสู้เพื่อซื้อเวลาให้เบสใช้เวทมนต์ฮาติโจมตีใส่ฟิลวิส ก่อนจะจับร่างฟิลวิสไว้ได้ลาฟิยาจึงใช้เวทเอลริงโจมตีปิดท้ายแต่ฟิลวิสที่ยังไม่ตายกับพุ่งเข้ามาใช้เวทโจมตีใส่ลาฟิยาแต่ลาฟิยากับใช้เวทป้องกันดิโอเกรลที่ฟิลวิสเคยสอนให้ ป้องกันการโจมตีจากเวทมนต์ของฟิลวิสแล้วใช้ดาบสั้นของฟิลวิสที่เธอเก็บไว้ฟันทำลายหินเวทมนต์ที่หน้าอกของฟิลวิสจนเสียหายทำให้ร่างของฟิลวิสแยกออกเป็นสองร่างเอนที่ได้รับบาดเจ็บวิ่งหายไปในความมืด ส่วนลาฟิยาเข้ากอดร่างฟิลวิสที่เหลืออยู่ไอที่ได้รับบาดเจ็บได้ย้อนกลับมารวมกลุ่มกับพวกราอูที่คอยพยาบาลและรักษาทุกคนอยู่เธอพบเบลที่หมดแรงกำลังนอนหลับอยู่ จึงนั่งลงไปด้านข้างเขาก่อนจะหลับลงไปเคียงข้างกันไดโอไนซัสที่เห็นถึงแผนการทุกอย่างโดนทำลายจึงคิดใช้มีดสั้นแทงใส่โลกิแล้วหลบหนีแต่กลับโดนโลกิหลบได้แล้วขัดขาจนไดโอไนซัสล้มไป ก่อนจะเจอโลกิกระทืบจนได้รับบาดเจ็บรอให้พวกฟินมาสมทบพอเอนมาถึงพบไดโอไนซัสไดโอไนซัสได้ด่าเอนที่ทำทุกอย่างล้มเหลวแต่เขาก็ยังรักเธอก่อนไดโอไนซัสจะใช้มีดสั้นแทงตัวเองพร้อมทั้งกลับสู่สวรรค์ไปกับเอน ฟิลวิสที่อยู่ในวงแขนของลาฟิยาได้บอกขอบคุณนะลาฟิยาฉันดีใจที่สุดที่ได้เจอเธอก่อนที่ร่างฟิลวิสจะสลายไปพร้อมกับลาฟิยาที่ยังร้องไห้ไม่หยุด